ทำเค้กกาแฟง่ายๆในหม้อทอดไร้น้ำมัน สูตรนี้นุ่มมาก นุ่มข้ามวันกินกับวิปปิ้งครีมคือนุ่มอร่อยเข้ากันสุดๆไปทำกันค่ะ ไข่แดง สาม ฟอง น้ำตาลทราย สี่ ช้อนโต๊ะ ความหวานปรับได้ตามชอบ ตามด้วยเกลือนิดหน่อย น้ำมันมะพร้าว สาม ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วใส่น้ำกาแฟชงลงไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใช้เป็นกาแฟผงที่เราทานนะคะ สาม ช้อนชาชงกับน้ำร้อน แล้วก็ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป แปด ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่ผงฟูลงไป หนึ่ง ช้อนชา คนให้เข้ากัน พักไว้ก่อนได้เลยนะคะ ไปตีไข่ขาวกัน ไข่ขาวที่เราแยกจากไข่แดงค่ะ แล้วก็เครื่องตีนะคะ ตีจนกว่าเขาจะขึ้นฟูค่ะ จนกว่าจะตั้งยอดแข็งนะคะ ได้ประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็นำไข่ขาวของเราส่วนหนึ่งนะคะ ลงมาผสมกันแบบนี้ค่ะ คนให้เข้ากันอย่างเบามือนะคะ แล้วก็นำส่วนผสมตรงนี้มาเทใส่กระมังไข่ขาวเลยค่ะ ทีเดียวเลยแล้วก็คนให้เข้ากันอย่างเบามือนะคะ ไม่ต้องคนนานนะ คนให้พอเข้ากันก็พอค่ะ พิมพ์ที่ใช้อบขนมทาน้ำมันก่อนบางๆนะคะ เขาจะได้ไม่ติด แล้วก็เทเนื้อขนมลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็เคาะเบาๆแบบนี้นะคะ ไล่ฟองอากาศ นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลย ใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมันแต่ละบ้านนี่ไม่เหมือนกันนะคะ เปิดดูบ่อยๆด้วยนะ ของเบลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนฟังสูตรขนมไม่ทันนะคะ กดเข้ามาดูสูตรได้ในคอมเมนต์ค่ะ ถ้าใครสนใจหม้อทอดไร้น้ำมันใบนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ